มะม่วงมะนาวมะเขือไฟองุ่นส้มโอ พุทราแตงโม ทุเรียนเงาะส้มเขียวหวาน ผลจะดกงามขายได้เป็นพัน ครอบครัวสุขสันต์มีแต่รอยยิ้มชื่นใจ
โอ้โห คุณนายคะนี่ดอกมังคุดทำไมมันเยอะอย่างนี้อะคะ
ครับโอ้โหปีนี้มันอากาศมันเอื้ออำนวย
อากาศ ดีมากครับ
คือดินฟ้าอากาศปีนี้ในกรุงเทพเราเจอ สิบห้าถึงสิบหก องศาไอเนี่ยต้นไม้เครียดเลยออกดอกได้ดีครับ แต่ถ้าสะสมอาหารไม่ดีบางครั้งก็ไม่ออกเหมือนกัน อืมดังนั้นแล้วในเนี้ยในแผ่นดินทองของเราเนี่ยเรามีมือมังคุดอยู่หลายคน นะดูแลมังคุดมาอย่างดีเลยอย่างเช่นอาป้อมเนี่ย
ครับเรียกเรียกเรียกอาเรียกพี่ก็ได้ฮะก็จะเห็นนะครับน้องๆเห็นว่าต้นมังคุดดอกดกมากเห็นไหมครับและบางดอกเนี่ยบานแล้วนะครับดูนะครับพื้นที่เขาบอกว่ามังคุดจะต้องปลูกทางภาคตะวันออกบ้างภาคใต้ไหมบ้างนะครับแต่ตอนนี้ในกรุงเทพก็ปลูกแล้วก็มีลูกด้วยเห็นไหมครับแล้วดกด้วยนะครับปีนี้อย่างที่บอกนะครับทางทาง
นะ
คุณอานะครับเขาบอกไว้นะครับว่าปีนี้เราจะเจอหนาวด้วยนะครับเจอหนาวด้วยพืชเครียดด้วยแต่พืชเครียดอย่างเดียวไม่พอพืชต้องสมบูรณ์พืชต้องมีการเก็บเก็บกักอาหารนะครับนะครับมีอายุใบที่เหมาะสมนะครับอย่างมังคุดต้นนี้นะครับที่น้องๆเห็นเนี่ยที่เป็นดอกเนี่ยจริงๆแล้วนะครับทางทางเราทางบริษัทเราเนี่ยจะมีการกระตุ้นนะครับให้มันแตกใบอ่อนตั้งแต่ประมาณเดือนมิถุนากรกฎานะครับมิถุนากรกฎานะครับสิงหานะครับอยากให้มันออกใบช่วงนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าเราจะได้มีเวลาเนี่ยสะสมอาหารในช่วงเดือนของตุลาพฤศจิกาให้ออกดอกนะครับซึ่งถ้าออกดอกในเดือนพฤศจิกานะครับ ตุลาพฤศจิกาเนี่ยครับหรือว่าต้นต้นธันวาเนี่ยเป็นช่วงที่มังคุดเนี่ยค่อนข้างที่จะมีราคาราคาจะดีนะครับในเขตของตะวันออกก็เหมือนกันก็จะทำช่วงนี้เหมือนกันนะครับอย่างที่บอกข้างต้นนะว่าเราทำแตกใบอ่อนแล้วตั้งแต่มิถุนากรกฎาสิงหานะครับช่วงเวลาหลังจากนี้เราต้องทำการสะสมอาหารให้มังคุดเนี่ยสมบูรณ์นะครับโดยที่ทางที่ทางเราบริษัทแนะนำอยู่นะครับก็จะเป็นสูตรสะสมอาหารก็จะเป็นตัวไฮเฟสนะครับ นะครับไฮเฟสแปดสิบแปดนะครับที่อัตราสี่ร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับฉีดควบคู่กับ ปุ๋ยผงตัวหนึ่งนะครับซึ่งสูตรค่อนข้างที่จะ สูงนะครับประสิทธิภาพสูงก็คือตัวซีโกซิงนะครับนะครับตัวนี้นะครับสูตรก็คือสามสิบ สี่สิบ สี่สิบนะครับแล้วก็บวกสังกะสีด้วยนะครับเพื่อจะกระตุ้นให้ต้นไม้มีการสะสมอาหารได้ดีขึ้นนะครับฉีดสะสมอาหารนะครับต้องอย่างน้อย สองถึงสาม ครั้งห่างกันนะครับประมาณ เจ็ดถึงสิบ วัน นะครับ เจ็ดถึงสิบ วันก็จะให้ผลดีขึ้นนะครับนะครับพอเราฉีดสะสมอาหารไปแล้วนะครับสามครั้งนะครับสามครั้งมันก็จะตกหนาวพอดีพืชเครียดตามอุณหภูมิพอดีเป๊ะอย่างที่คุณอาบอกนะครับพอผ่านอุณหภูมิปุ๊บกลับมาอุ่น นะครับนะครับพอกลับมาอุ่นปุ๊บมังคุดก็จะเริ่ม แทงตาดอกนะครับเอ่อมันไม่มีแทงตาดอกให้น้องๆดูนะครับก็จะเป็นปากแดงๆเล็กๆอยู่ตรงกลางระหว่างยอดมังคุดนะครับก็จะประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับว่ามังคุดส่วนใหญ่นะครับจะออกดอกที่บริเวณ นะครับยอดเห็นไหมครับน้องๆเห็นไหมครับ นะครับบริเวณตรงนี้นะฮะนะครับตรงกลางยอดจะไม่เหมือนพืชอย่างอื่นนะครับนะครับดูนะครับเขาจะมีอยู่แค่นี้นะครับมังคุดมีใบออกมาแล้วก็มีมีดอกแทงตรงกลางด้วยนะครับอันนี้นะครับมังคุดนะครับฉายามังคุดทั้งซุกทั้งซ่อนเห็นไหมครับว่าข้างนอกนะครับใบเพียบเลยแต่ข้างในโอ้โหเป็นไงครับดอกเป็น สองร้อย สามร้อย ดอกเยอะมากนะครับปีนี้ออกเยอะมากจริงๆนะครับ นะครับอันนี้นะฮะสำหรับน้องๆนะครับ
สรุปแล้วครั้งแรกในชีวิตที่เพิ่งเห็นดอกมังคุด
ใช่ค่ะต้นมังคุดด้วยค่ะ
โอ้โห ก็เรียกว่าแผ่นดินทองของเรานี่ มีต้นไม้ให้ได้ชมได้ดูแปลกๆ
สนับสนุนรายการโดยโพลีเอไซและคีเลตหนึ่งเก้าหนึ่ง สนับสนุนรายการโดยโบราและโคแมก สนับสนุนรายการโดยเคโปรและไฮโปส สนับสนุนรายการโดยปุ๋ยปลาสาหร่ายอาหารเสริมไบโอฟีด สนับสนุนรายการโดยเมกาถล่มเพลี้ยเมกาทลายหนอนผลไม้สวย
เห็นดอกดกอย่างเงี้ยครับสะสมอาหารยังไงเหรอครับ
ก็เห็นดอกดกๆนี้ใช่ไหมครับเราก็ต้องมีการสะสมอาหารเนี่ยต้องต้องเริ่มที่ทางดินด้วยนะครับทางดินเราก็ต้องใส่ปุ๋ยเราใส่ปุ๋ยตัวไบโอฟีดนะครับล่วงหน้านะครับล่วงหน้าตั้งแต่เดือน กรกฎาสิงหานะครับเราจะทยอยใส่มาเรื่อยๆนะครับส่วนทางใบเนี่ยนะครับเราสะสมอาหารทางดินเพิ่มความสมบูรณ์ทางดินแล้วเนี่ยทางใบนะครับเราจะฉีดสะสมด้วยตัว ไฮเฟส นะครับไฮเฟสนะครับเราจะใช้อัตรา สี่ร้อย ซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรควบคู่กับตัวซีโกซิงนะครับตัวนี้เราก็จะใช้ สี่ร้อยถึงห้าร้อย กรัมต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับก็จะฉีดพ่นเนี่ยอย่างน้อย สองถึงสาม ครั้งนะครับห่างกันก็ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันนะครับทางใบเราจะจะดูแลอย่างนี้นะครับเพื่อจะให้สมบูรณ์ทั้งข้างล่างทางดินนะครับแล้วก็ทางข้างบนก็คือทางใบด้วยนะครับ
แล้วดอกดกอย่างเงี้ยค่ะจะมีผลอะไรไหมคะ
อืมแน่นอนเลยฮะถ้าออกดอกมากเกินไปเนี่ยต้นรับไม่ไหวมันจะสลัดบางส่วนทิ้ง แต่นี้จะสลัดมากหรือน้อยเนี่ย ขึ้นอยู่กับการเตรียมต้นที่ผ่านมาอย่างเช่นของเราเนี่ยมีการสะสมอาหารทางดินนั่นคือให้ไบโอฟีดไปทุกเดือนเลย
ทางดินครับ
นะทุกเดือนเราให้ไบโอฟีดส่วนทางใบเราก็มีสะสมอาหารสะสมตาดอก นะแล้วก็มาเปิดตาดอกอันเนี้ยมันจะมีอาหารเลี้ยงมาโดยตลอด นั้นการรับน้ำหนัก ดอกที่จะกลายมาเป็นผลเนี่ยของเราจะสูงกว่าอย่างต้นขนาดเนี่ย สองร้อยผลเนี่ยสบายๆเลย นะเนื่องจากว่าตอนนี้ของเราสมบูรณ์จะเห็นว่ามีการแตกใบอ่อนมารับ ในช่วงที่กำลังเป็นผลอ่อน งั้นประสิทธิภาพในการสังเคราะห์แสงของใบอ่อนเนี่ยจะสูงมาก สูงกว่าใบที่อายุเกินร้อยวัน งั้นพืชถ้ามีแตกใบอ่อนและมีอาหารรองรับพอทางดินทางใบ จะไม่สลัดผลอ่อนมาก แต่ถ้าเมื่อไร แตกใบอ่อนมาแล้วอาหารไม่พอไม่ทันนะมันจะสลัดดอกแล้วก็ผลด้วย อาจจะเหลือไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แต่นี่ของเราคาดว่าต้องอยู่ได้ไม่ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะอยู่ได้ ครับ
แล้วก็ น้องๆจะดูว่าเห็นว่าใบมันพอดีกับช่วงดอกบานนะครับว่าใบมันคลี่ละ นะครับใบมันค่อนข้างที่จะเริ่มสะสมมาสร้างอาหารใหม่ได้แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดใบอ่อนมันออกมาหลังจากนี้นะครับอันนี้เขาจะกินอาหารจากดอกแย่งกันดอกดอกกันนะครับแต่ว่าที่เคโมคาร์ฟเนี่ย
อืม อืม อืม
จังหวะใบกับดอกเนี่ยเขาสัมพันธ์กันก็คือใบรุ่นนี้พร้อมที่จะสร้างอาหารมาเลี้ยงดอกเลี้ยงผลอ่อนต่อได้แล้วนะครับก็เลยจะบอกว่าเรื่องการหลุดร่วงก็จะลดลงนะครับลดลงแล้วก็ยังสามารถที่จะกระตุ้นให้สร้างอาหารมาทำให้ลูกเนี่ยโตและใหญ่ขึ้นได้ด้วยนะครับอันนี้นะครับสำคัญอยู่ที่ว่าใส่ปุ๋ยทางดินอย่างตัวแบบฟีดเราใส่ทุกเดือนบำรุงทุกเดือนนะครับตรงนี้เราใส่ไว้นะครับอาหารกินไม่ขาดนะครับสะสมอาหารมาดีนะครับเปิดตาดอกช่วยกระตุ้นบำรุงดอกมาตลอดนะครับตรงนี้นะครับทำให้ต้นไม้เราสมบูรณ์นะครับทั้งทางดินและก็ทางใบด้วยครับ
แล้วการดูแลระยะดอกค่ะทำยังไงบ้างคะแล้วก็มีการป้องกันแมลงยังไงบ้าง
ครับผมในช่วงของการดูแลการระยะดอกนะครับเราก็ต้องมีการให้น้ำน้อยๆนะครับเพื่อให้มีการเจริญเติบโตพัฒนาในช่วงของดอกนะครับตรงนี้นะครับจริงเราก็จะมีสูตรขยายรังไข่นะครับตัวนี้นะครับตั้งแต่ดอกตูมเลยนะครับเราฉีดพ่นด้วยสูตรขยายรังไข่คือโบรานะครับอัตรานะครับสาม ยี่สิบถึงสามสิบซีซีนะครับบวกกับอีกส่วนหนึ่งก็คือตัวโคแมกนะครับโคแมกเนี่ยมันจะเป็นตัวช่วยทำให้พืชเนี่ยสามารถพัฒนา ดอกได้อย่างต่อเนื่องนะครับมีการกินอาหารมีการเขาเรียกช่วงที่มีการผ่านอากาศกระทบร้อนกระทบหนาวเนี่ยก็จะช่วยทำให้พืชสามารถผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้นะครับอัตราก็ ยี่สิบถึงสามสิบ ซีซี เช่นเดียวกันนะครับตัวนี้นะครับใช้แล้วเนี่ยทำให้ในส่วนของตัวโครงสร้างของรังไข่นะครับจะใหญ่นะครับพร้อมรับการผสมพันธุ์นะครับทำให้โครงสร้างเวลาพอผสมพันธุ์เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะได้ฟอร์มของลูกที่ใหญ่และสวยนะครับในส่วนของตัวนี้นะครับแมลงนะครับหลักๆเลยนะครับสำหรับตัว มังคุดช่วงระยะดอกซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยชาวสวนกลัวมากเลยนะครับก็คือเพลี้ยไฟนะครับพอเพลี้ยไฟนะครับพอเข้าทำลายตั้งแต่ระยะนี้แล้วปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้เกิดปัญหาคือ เขาเรียกว่าจะเป็น น้ำยางออกนะครับยางเหลืองออกนะครับทำให้เกิดผิวเสียนะครับสำคัญที่สุดคือถ้าทำส่งออกไปขายที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยครับไม่ได้เลยนะครับเสียหายถือว่ารุนแรงมากแม้กระทั่งถ้าเวลาเราเคยไปกินแล้วที่มีลูกแล้วมีเป็นรอยขี้กากรอยอะไรเนี้ยนะครับอันนั้นก็คือผลจากเพลี้ยไฟนะครับก็สำหรับตัวนี้นะครับเราก็จะแนะนำให้ใช้ตัวเมกานะครับเป็นไซเปอร์เมทริน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบวกกับเมกาเอนะครับเป็นอะบาเมกติน หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับทำการฉีดพ่นตั้งแต่ช่วงระยะดอกนะครับซึ่งสามารถฉีดช่วงดอกได้ไม่มีผลกระทบกับดอกมังคุดนะครับเขาเรียกว่าเป็นการทำมังคุดผิวมันนะครับตั้งแต่ช่วงดอกเลยนะครับฉีดพ่นไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะคุณอาแล้วเนี่ยหนูเห็นว่าดอกเนี่ยค่ะแข็งแรงมากแล้วก็คุณอาทำไงให้ดอกแข็งแรงแล้วก็ขั้วเขียวแล้วก็ดกขนาดนี้คะ
อืม อืมตรงนี้เนี่ยต้องอาศัยประกอบกันหลายส่วนอย่างเช่นการให้น้ำก็สำคัญนะ ถ้าพืช ขาดน้ำเนี่ย ดอกมันจะแดง และผิวก็จะเสียผิวไม่เต่งตึงต่อไปผลก็จะเล็ก งั้นการให้น้ำเนี่ยจะต้องไล่มาตั้งแต่ช่วงดอกตูมเลยค่อยๆค่อยๆเพิ่มนะ อย่าให้เพิ่มตูมตามเดี๋ยวสลัดดอกด้วย แล้วก็ กลีบดอกก็จะไม่สดใส นะครับพอมาถึงช่วงติดผลอ่อนเราก็เพิ่มน้ำไปอีกเพิ่ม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 นะและที่สำคัญที่ว่าเนี่ยช่วงระยะดอกตูมเนี่ยเราจะต้องมีสูตรขยายรังไข่ นั่นคือโบรา กับโคแมก นะไปช่วยให้รังไข่ของมันเนี่ยขยายแล้วทำให้ผลแข็งแรงรังผลอ่อนแข็งแรงการเจริญเติบโตก็จะดี พอพ้นจากจุดนี้ไปเราก็มีสูตร ยืดขั้วขยายผลอ่อนอีก อันนี้เป็นช่วงผลอ่อนที่เราจะกระตุ้นให้มันเจริญเติบโตมีการขยายขั้ว และขยายทรงผล ให้ทรงผลสวย ทรงผลดีนะ ถ้ามีอาหารสมบูรณ์แบบนี้ มังคุดจะเจริญเติบโตเร็วแล้วก็ผิวสวยผิวเป็นมันนะ แมลงก็ทำลายก็จะเสียหายน้อยครับ
มังคุดสามารถปลูกได้ทุกภาคของประเทศไทย ขอเพียงให้ดูแลมังคุดให้สมดุลตามปัจจัย ห้า ประการ คือ ดินและแร่ธาตุต่างๆในดิน น้ำหรือความชื้นที่เหมาะสม ลมหรืออากาศทั้งในทรงพุ่มและในพื้นดิน แสงแดด สุดท้ายการจัดการและดูแลต่างๆ เช่น โรค แมลง การตัดแต่งทรงพุ่ม ถ้าเราสามารถรักษาสมดุลของปัจจัยทั้ง ห้า ประการนี้ได้ การปลูกมังคุดในกรุงเทพหรือภาคต่างๆในประเทศไทยก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป เพื่อให้ต้นมังคุดมีความสมบูรณ์เต็มที่สร้างแป้งสะสมตาดอกระยะเปิดตาดอกให้พ่นทางใบด้วยสูตรเปิดตาดอกดังนี้ ฉีดสูตรเปิดตาดอกสัก สองถึงสาม ครั้งเพื่อกระตุ้นทำให้มังคุดออกดอกง่ายขึ้นและได้ดอกสมบูรณ์ดอกใหญ่ดอกแข็งแรงออกพร้อมกันทั่วทั้งต้นช่วงระยะดอกและผลอ่อนมีเพลี้ยไฟเป็นแมลงศัตรูสำคัญที่ทำให้เกิดรอยด่างมียางไหลผลมังคุดคุณภาพต่ำลงราคาตกส่งออกไม่ได้วิธีการป้องกันโดยใช้สูตรป้องกันกำจัดแมลงดังนี้ครับ ระยะขยายรังไข่เพื่อให้มังคุดพัฒนาจนมีดอกแข็งแรงในเวลาที่ดอกบานส่งผลให้มีผลอ่อนสมบูรณ์ติดผลง่ายให้ฉีดพ่นทางใบด้วยสูตรขยายรังไข่ผสมเกสรง่ายดังนี้ ระยะที่มังคุดติดผลอ่อนใหม่ๆนี้ควรยืดขั้วและขยายโครงสร้างของผลโดยการฉีดพ่นทางใบด้วยสูตรยืดขั้วขยายผลดังนี้ โดยฉีดพ่นทางใบจะช่วยในการเจริญเติบโตของขั้วและผลให้เร็วขึ้นทำให้มังคุดมีรูปทรงที่สวยงามน่ารับประทานเมื่อมังคุดเจริญเติบโตได้ผลขนาดกลางเป็นระยะสร้างเนื้อสร้างน้ำตาลทางใบควรฉีดพ่นอาหารเสริมด้วยสูตรสร้างเนื้อสร้างน้ำตาลดังนี้ การดูแลอย่างต่อเนื่อง สม่ำเสมอ ส่งผลให้มังคุดผลโต ผิวพรรณสวยงาม รสชาติหวานอร่อย ทำให้ขายง่ายได้ราคานำความมั่งมีมาสู่ท่านเกษตรกรและประเทศครับ สนับสนุนรายการโดย โพลีเอไซและคีเลตหนึ่งเก้าหนึ่ง สนับสนุนรายการโดยโบราและโคแมก สนับสนุนรายการโดย เคโปรและไฮโปส สนับสนุนรายการโดย ปุ๋ยปลาสาหร่ายอาหารเสริมไบโอฟีด สนับสนุนรายการโดยเมกาถล่มเพลี้ยเมกาทลายหนอนผลไม้สวย
ครับ อาจารย์เคยเห็นต้นมังคุดในกรุงเทพไหมครับ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเลย แล้วน้องๆล่ะ
ไม่เคยเหมือนกัน
ไม่เคยครับ
แต่ชอบมังคุด
ค่ะ ใช่
ชอบครับ
อาจารย์ก็ชอบมังคุดครับ
ชอบมากค่ะ
อืมชอบมาก ปีหนึ่งกินสักกี่กิโลครับ
นับไม่ถูกค่ะ
นับไม่ถูกน่าจะกว่ายี่สิบเนาะ
ค่ะ
เออแต่อย่างคุณป้อมนี่กว่าห้าสิบนะ
แน่นอนครับ
เพราะว่า
ต้องเป็นตะกร้าผม
เพราะว่ามีของฟรีเยอะคุณป้อมเนี่ย การที่จะปลูกมังคุดให้เจริญเติบโตในกรุงเทพเนี่ย มีสิ่งแวดล้อมเนี่ยสำคัญมากเลย เพราะว่ามังคุดเนี่ยชอบดินร่วนปนทรายระบายน้ำดี และความชุ่มชื้น บรรยากาศสิ่งแวดล้อมเนี่ยจะต้องไม่แห้งแล้ง จะต้องมีพืชพี่เลี้ยง เพื่อ อะไรระดมไอ ไออุ่น
ไอเย็น
ไอเย็นนะ
รักษาความชื้นโดยรอบนะครับจริงมังคุดเนี่ยเขาชอบความชื้นอ่าโดยรอบ
อืมเนี่ยนะ ถ้าไม่มีพวกนี้นี่มังคุดใบไหม้หมด
ใบ ขับใบไหม้ใบแห้ง
เจริญเติบโตไม่ได้ ใบไหม้เนี่ยเกิดจากการคายน้ำมากเกินไป แต่มังคุดที่นี่จะเห็นว่าโอ้โหใบสดชื่น
ใบยังเขียวใบยังสดนะครับแล้วก็ที่สำคัญปีนี้ดกมาก
อืม ดกมาก ดกเป็นพิเศษเลย ต้นเนี่ยกว่าสามร้อยดอกนะ แต่เรื่องผลนี่ไม่รู้จะถึงสองร้อยผลหรือเปล่า
ก็น่าจะถึงเพราะว่าอันนี้ครับที่ผมดูประมาณโดยรวมนะครับก็คือหนึ่งก็คือปีนี้เราออกข้างในนะครับใบอ่อนแตกด้วยมีพี่เลี้ยงใบพี่เลี้ยงช่วย
อืม อืม
นะครับแล้วก็ดอกมังคุดผมตะเกียบปีนี้ดอกมันใหญ่นะครับดอกมันใหญ่นะครับ
อืม ดอกใหญ่
ดอกใหญ่
แหมเอ่อของเราเนี่ย ดูแล้วแหมน่าจะ ลูกใหญ่นะ น่าจะลูกใหญ่ ลูกหนึ่งเนี่ยเจ็ดสิบกรัมแปดสิบกรัมเลยล่ะ ครับทีนี้มาพูดถึงว่าอาจารย์เนี่ย ในบรรยากาศอย่างเนี้ยอาจารย์น่าจะแนะนำหรือว่าฝากความคิดเห็นไปถึง เยาวชนหรือว่านักเรียนนักศึกษา ให้มารักต้นไม้รักโลกสีเขียวของเรามากขึ้นหน่อย
ในวันนี้นะคะเด็กๆเนี่ยก็ได้เรียนรู้ว่าการที่จะปลูกไม้ผลในภาคกลางนั้นเนี่ยมังคุดก็เป็นเป็นไม้ผลที่สามารถที่จะปลูกได้แล้วนะคะในภาคกลางในบ้านของเราเนี่ยสามารถที่จะปลูกมังคุดได้แล้ว ซึ่งก็อยากให้ทุกๆคนเนี่ยนะคะนอกจากที่จะปลูกไม้ดอกหรือไม้อื่นๆแล้ว ไม้ผลก็ถือเป็นเป็นไม้ที่น่าจะปลูกได้ในบ้านของเรา และแถมมีผลทานได้ด้วย ซึ่งมังคุดนี้ก็เป็นผลไม้ที่น่าสนใจอีก ชนิดหนึ่งค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะพวกหนูนะคะก็ได้ความรู้มาจากคุณอาไม่ว่าจะเป็นระยะผลของมังคุดลำไยมะม่วงแล้วก็มะนาวนะคะพวกหนูเนี่ยเพิ่งอย่างหนูเนี่ยค่ะเพิ่งจะมาเห็นต้นมังคุดแล้วก็เห็นดอกของมังคุดก็วันนี้ค่ะคุณอาแล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณอามากเลยนะคะที่ได้พาพวกหนูอะค่ะมาได้รับความรู้ดีๆอย่างนี้ค่ะแล้วพวกหนูนะคะก็จะนำกลับไป
อืม
ใช้ที่บ้านค่ะแล้วก็ไปได้ความรู้จากคุณอามาก็นำไปบอกคุณพ่อคุณแม่ต่อนะคะบอกเพื่อนๆต่อค่ะ
อืมแล้วน้องผู้ชายนะครับ
ก็เช่นกันครับ ก็ได้ความรู้เรื่องการให้น้ำให้ปุ๋ยมากมายเลยครับผม
รายการแผ่นดินทองของเราก็ต้องขอบคุณอาจารย์และนักเรียนโรงเรียน
พระปฐมวิทยาลัยครับ
ครับติดตามชมรายการเกษตรได้ในรายการแผ่นดินทองสำหรับวันนี้
มะนาวมะเขือฝรั่งส้มโอ
สวัสดีครับ
พุทราแตงโม ทุเรียนเงาะส้มเขียวหวานผลจะดกงามขายได้เป็นตัน ครอบครัวสุขสันต์มีแต่รอยยิ้มชื่นใจ